สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาพาน้องๆวาดการ์ตูน อ่าวาดตัวการ์ตูนไว้อาลัยกับเจ้าเต่าออมสินนะครับ เนื่องจากว่ามันถูกทำร้ายด้วยความเชื่อผิดๆของคนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็วาดเจ้าเต่าออมสินเนาะ วาดหัวนะครับ แล้วก็ปาก แล้วก็ตานะครับ ตาจะวาดเป็นแบบตาปิดๆนะครับ เพราะเต่าออมสินก็หมดแรงแล้วก็จากไปนะครับ <coughs> เวลาน้องๆไปที่ไหนนะครับ มีบ่อที่เลี้ยงสัตว์น้ำอะไรพวกนี้นะครับ แล้วเห็นคนโยนเหรียญโยนอะไรลงไปก็อย่าไปโยนนะครับ หรือว่าถ้าแนะนำใครหรือห้ามใครได้ก็บอกเขานะครับ ว่าอย่าไปทำแบบนั้น เพราะว่าสัตว์มันไม่รู้เรื่องนะครับ เหมือนอย่างเต้าเจ้าเต่าออมสินนะครับ เราวาดกระดองไป <coughs> แล้วก็วาดขานะครับ วาดขา เป็นเต่าทะเลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็เป็นหางนะครับ แล้วก็เป็นกระดองที่ใต้ท้อง คือก็เป็นความน่าสงสารนะครับ ที่คนเรานะครับ คิดว่าทำแล้วจะโชคดีหรืออะไรสักอย่างก็จะโยนเงินโยนเหรียญลงไปที่บ่อที่เลี้ยงเต่านะครับ เต่าไม่รู้เรื่องนะครับ เต่าก็จะกินเงินนั้นเข้าไปอยู่ในท้องนะครับ แล้วมันก็ย่อยสลายกลายเป็นสารเคมีต่างๆนะครับ อยู่ในท้องของเต่า ซึ่งถึงแม้ว่าจะพยายามช่วยเหลือนะครับ แต่สุดท้ายก็เต่าออมสินก็ได้จากโลกนี้ไปนะครับ น่าสงสารนะครับ <coughs> น้องๆที่มาดูคลิปนี้แล้วก็ อย่าไปทำอีก อย่าไปทำแบบนั้นกันนะครับ ขอให้เต่าออมสินเป็นตัวสุดท้ายที่จะต้องทรมานแบบนี้นะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้สอนไม่ได้อะไรเลยนะครับ แค่แนะนำว่า เอ่อ คือมันคลิปนี้เป็นคลิปที่ไว้อาลัยให้กับเจ้าเต่าออมสินเนาะ อาจจะมาช้าไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเต่าออมสินนี่ก็ตายไปหลายวันละ แต่ก็ดีกว่าที่จะไม่ทำอะไรเนาะ อย่างน้อยๆก็ส่งข่าวให้กับน้องๆนะครับ เป็นเยาวชนรุ่นใหม่เนาะ อย่าไปทำอะไรในแบบความเชื่อของคนโบราณที่ เรื่องนี้คือเรื่องที่ไม่เข้าท่าเลยนะครับ ที่โยนโยนเหรียญลงไปในบ่อที่เลี้ยงเต่านะครับ อย่าทำกันนะครับเดี๋ยวตัดเส้นรอบนอกให้ใหญ่ขึ้นนิดนึง เอาล่ะ เอาเป็นว่าจบแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปไว้อาลัยกับเต่าออมสินนะครับ ผู้น่าสงสาร สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ